สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมนะครับอาแม็กมีกุศลนะครับทาง YouTube เช่นเคยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำหรือว่ามาบอกวิธีการลดคีย์เพลงหรือว่าเพิ่มคีย์เพลงนะครับผม ในกรณีที่เราได้นะครับ sound เพลงมาหรือว่าได้เพลงมานะครับ ได้ sound เพลงมาเพื่อจะต้องการ cover เพลงนะครับ แต่บังเอิญว่าเสียงคีย์มันสูงเกินไปหรือว่ามันต่ำเกินไปนะครับ เราจะมาทำการเปลี่ยนคีย์หรือว่าเพิ่มคีย์ กันนะครับ วันนี้นะครับ ทำอย่างไรนะครับ จะทำในโปรแกรมทำเพลงนะครับ Cubase นะครับผม ผมจะทำใน Cubase 11 นะครับผมส่วน Cubase รุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมทำยังไงเราไปดูกันเลยนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องเปิดนะครับโปรแกรม Cubase ขึ้นมาก่อนนะครับ โปรแกรมทำเพลง Cubase ขึ้นมาก่อนนะครับผม พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผมก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการ import audio file นะครับเข้ามานะครับ ไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มคีย์หรือว่าลดคีย์เพลงนะครับผม ก็เพิ่มเข้ามาครับผม พอเพิ่มเข้ามานะครับ มันก็จะมี track นะครับ มี track ไฟล์เพลงเข้ามาอย่างนี้นะครับ วิธีทำนะครับ ให้เรากดนะครับตรงที่เนื้อเสียงเนี่ยเนื้อดนตรีนะครับ เนื้อเพลงเนี่ย ให้เป็นแถบ สีเทาๆแบบนี้ก่อนนะครับ พอกดแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Audio ครับผมด้านบนนะครับ ด้านบนของโปรแกรม Cubase นะครับ Audio นะครับ กดเข้ามานะครับ กดออกมานะครับ แล้วก็มองหาคำว่า Process นะครับ Process แล้วมาดูด้านข้างครับผม ด้านข้างก็จะมีคำว่าPitch Shift นะครับPitch Shift นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับผม <coughs> พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมาโชว์หน้านี้นะครับ มาโชว์หน้านี้ ให้เรานะครับ กดตั้งนะครับ ให้มันอยู่ ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ให้เรากดที่ตรงแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ที่โชว์นี้ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น สีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้คือคีย์ปกตินะครับ นี่คือคีย์ปกตินะครับ ถ้าเรากดนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นการลดคีย์เพลงนะครับ เนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ย กดด้านซ้ายมือเนี่ย จะเป็นการลดคีย์เพลงนะครับ จะลดกี่คีย์จะลด ลงกี่คีย์ก็เทียบเสียงตัวเองให้เหมาะสมนะครับ ว่าต้องการลดกี่คีย์นะครับเนี่ยก็กดมานะครับ นี่คือ1คีย์นะครับ2คีย์3คีย์ นะครับ ให้มาดูตรงนี้ครับผมเนี่ยมันจะโชว์ตรงนี้อยู่ มันจะโชว์ตรงนี้อยู่นะครับ นี่คือ-1นะครับ นี่คือ-3นะครับ ลูกดำๆนี่ก็-2นะครับ-3 -4 -5นะครับ นี่คือลบนะครับ ลบนี่ก็คือจะทำให้เสียงดนตรีเราคีย์ต่ำลงนะครับผม พอเรา กดอย่างนี้นะครับ มาดูด้านนี้ครับผม ตรงนี้นะครับผม มันก็จะทำการประมวลผลนะครับเนี่ย ที่มันหมุนๆอยู่นี้นะครับ ถ้ามันหมุนเสร็จก็แสดงว่ามันเปลี่ยนคีย์ให้แล้วเสร็จแล้วนะครับผม ส่วนด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นการบวกนะครับ นะ บวกนะครับ บวกนี้ก็คือ จะทำให้เสียงเพลงนะครับคีย์สูงขึ้นนะครับ ด้านนี้นะครับผม หลักการเหมือนกันนะครับ ถ้าจะเพิ่มคีย์เพลงก็คือ ให้กดเลือกมาด้านขวามือนะครับ ถ้าจะลดให้กดเลือกมาด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางนะครับ เนี่ยตรงนี้ ตรงเลข3นี่ครับผมคือจุดศูนย์กลางนะครับ เนี่ยจุดศูนย์กลางเนี่ยตรงนี้จะเป็นค่าศูนย์ก็คือคีย์ปกตินะครับผม เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าผมจะเลือกนะครับ เพิ่มคีย์นะครับ ผมจะเพิ่มประมาณสัก ตรงนี้นะครับ เพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็รอนะครับ ตรงนี้หมุนนะครับ รอตัวนี้ประมวลผลนะครับ ให้เสร็จก่อนนะครับผม รอจนมันประมวลผลนะครับ โปรแกรมประมวลผลเสร็จนะครับ หรืออยากจะ play นะครับ อยากจะ play ดูว่าเสียง พอดีกันหรือยังเลยนะครับ อยากจะ play ดูว่าเสียง ดนตรีกับเสียงเราเข้ากันหรือยังนะครับ สูงต่ำเกินไปไหมก็กดตรงนี้นะครับผม เนี่ย ตรง Audition นี่ครับ นะครับผม สมมติว่าประมวลผลเสร็จแล้วนะ ก็ให้มากดตรงนี้ครับผม กดกากบาทออกไปเลยนะครับผม กดปิดไปเลยนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้ว กดปิดออกไปเลยครับผม เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม แล้วก็สามารถ add นะครับ audio track เข้ามาเป็นเสียงร้องได้เลยนะครับ แล้วก็ร้องได้ปกติเลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการมา เพิ่มเสียงคีย์เพลงแล้วก็ลดเสียงคีย์เพลงนะครับในโปรแกรม Cubase นะครับผม ของผมเป็น Cubase 11 นะ ก็ง่ายๆนะครับผมลองทำดูนะครับ ตรงนี้ครับผมเข้ามาตรง Audio นะครับ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามาตรง Audio แล้วก็มาตรง Process นะครับ แล้วก็มาตรงPitch Shift นะครับผมกดเข้าไปนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยก็แล้วกันนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าว่าจะมาลงคลิปเกี่ยวกับอะไรมาบอกวิธีเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ สวัสดีครับ